รักในวัยเรียนน่ะปัญหาที่เขาเลิกกันเพราะอะไร
อ้างนู่นอ้างนี่อ่ะแต่จริงๆคือมันเบื่อแล้วอ่ะเลยไปจีบน้องคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็เลิก
เราก็มักจะพูดว่าเอ้ยเรารู้สึกไม่ใช่ไม่มีเวลา
อ่า
อยากจะตั้งใจเรียน
<laughs> อยากจะตั้งใจเรียนถุย
เป็นอะไรฮะ
<laughs> หายใจเข้าหายใจออกก่อน <laughs> สวัสดีครับทุกคนพี่ใหม่พี่โยมาแล้วนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างทุกคนอยากจะแบบว่าคุยแบบ
สวัสดีครับผม
real time update กับทุกคนมากๆต้องรอคอมเมนต์นะครับ
อ่าตอนนี้ผมไปตัดผมมาใหม่
เอ้ยคราวที่เราก็ตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นนะคือตัดแล้วมันแหวกไงนี่แบบว่าลองจัดทรงแบบหน้าม้า
อ๋อ อ่าเนื่องด้วยความเป็นผู้ชายนะครับดูไม่ค่อยออก <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงเขาคงดูออกกว่านี้อะไรเงี้ย
ว้าวเปลี่ยนทรงผม
<laughs> เออแฟนตัดผมมายังดูไม่ออกเลย
<laughs> อ้าวนั่นแหละ
อืมนึกถึงเรื่องน้องคนนึงน้องกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็คือมีแฟนตอนมัธยมอ่ะเออกำลังจะแยกมหาลัยกันอ่ะน้องเด็กกว่าพี่นิดหน่อยนะคือตอนนั้นนะพี่อยู่มหาลัยแล้ว
อือหือ
น้องก็บอกว่าผมเบื่อแฟนผมแล้วอ่ะ <laughs> ผมไม่ชอบแฟนผมแล้วอ่ะ
ทำไมคือมันเบื่อยังไง
ก็คือคบกันมาแบบว่าตอนมปลายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเออมันจะเข้ามหาลัยแล้วอะอยากไปเจอคนใหม่ๆอะรู้สึกว่ามันชีวิตใหืม่ๆด้วยมั้งอะไรอย่างนั้นนะก็คือบ่นกับพี่อะบ่นกับพี่ว่าอยากเลิกกับคนนี้สรุปก็คือเข้ามหาลัยเดียวกันกับแฟนนั่นแหละแต่ว่าคนละคณะกันโหแม่งตื่นเต้นมากเว้ยเห็นผู้หญิงไกลๆเฮียเห็นสาวในชุดมหาลัยปีหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยน่ารักโคตรเลยอะไรเงี้ยตรงสเปคสุดๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ ม อ่าอ่า
เออปรากฏเป็นแฟนเขาเองในชุด
ชุดมหาลัย
ชุดมหาลัยไม่เคยเห็นเคยเห็นครั้งแรก <laughs> แล้วเห็นไกลๆโอ้โหนี่สเปคเลย
<laughs> ก็แต่เขายังไม่เลิกกัน
ก็คือไม่ได้เลิกกันเว้ยคือแค่ไม่เคยเห็นแฟนตัวเองในในรั้วมหาลัย
ในลุค อ่า
เออพอเห็นขึ้นมาโอ้โหสเปคแล้วเห็นไกลๆตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเป็นแฟนตัวเอง
เอาอย่าให้รู้นะ
เออ
เออ
สรุปก็ยังรักกันดีนะ หมายถึงตอนนั้นนะตอนนี้นะไม่รู้เป็นไงละ
เออเออ เออจริงๆผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการปรับลุค
อ่า
ให้ดูน่าสนใจคือบางทีเราเห็นแฟนเราเองอะเห็นแล้วมันเบื่อแต่รู้นะว่าน่ารักหน้าตาดีแต่บางทีมันนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันต้องทำไงมันถึงจะแบบรู้สึกไม่เบื่อไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนน่ะผู้หญิงอะบางทีมองผู้ชายออกว่าแบบเออต้องไปออกกำลังกายหน่อยนะจะได้แบบดูรูปร่างที่ดีขึ้นลองเป็นเสื้อผ้าแบบนี้ไหมลองเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้ไหมจะดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า หมายถึงบอกผู้ชายเหรอ
บอกผู้ชาย
ให้ผู้ชายทำ
ให้ผู้ชายทำคือบางทีผู้หญิงเขาจะมองเห็น
อ่า อ่า
เราติดชิลอยู่แล้วเราจะเราจะเคยเห็นผู้ชายใส่เสื้อบอลกางเกงบอลไปเดินห้างรองเท้าแตะ
อ่า อ่า ชิลนะครับ
เออมันไปที่ไหนก็ได้
อ่า
เออ
คือผู้ชายที่อยู่ในความสัมพันธ์นะเขาบอกว่าบางทีวันดีคืนดีแม่งสนใจหันมาดูแลตัวเองขึ้นมา แม่งผิดปกติแล้ว แม่งมีรับลมคนใดแม่งมีใครคนอื่นหรือเปล่า
เออ
เป็นไหมตอนเข้ามหาลัยอ่ะคือพี่จะเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆน้องคนเนี้ยว่ามีแฟนอยู่ตอนมัธยม
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วพอเข้ามหาลัยก็คือเลิกเลยอะด้วยเหตุผลต่างๆนานาแต่ลึกๆในใจก็คือรู้ว่ามันอยากไปเจอชีวิตใหม่อยากเจอคนใหม่อ่ะโอ้โหเข้ามหาลัยมันเหมือนแบบเหมือนเปลี่ยนโลกอ่ะนึกออกปะเราอยู่โรงเรียนเดิมอ่ะยิ่งพี่อย่างเงี้ยพี่อยู่มัธยมก็โรงเรียนเดิมตั้งแต่มหนึ่งถึงแบบจบมปลายใช่ป่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
เออคือมันก็นานมากแล้ว <laughs> เราเปลี่ยนสถานที่ใหม่เราก็เลยอยากเปลี่ยนแฟนใหม่ด้วย
อ่า อืมอืม
<laughs> ไม่โอเคอะ
ผมมีแฟนครั้งแรกมหาลัย
เออ อ๋อตอนมหาลัย
จีบใครไม่ติดเลยมัธยมอ่ะผมจีบใครไม่ติดเลย
อ่า <laughs> แล้วสเปคเราสูงนี่
ใช่ ระดับแบบตัวท็อปโรงเรียน
<laughs> อ่า
แล้วตอนนั้นเราก็แบบผอมกล่องเป็นกิจกรรมบ้างแหละแต่ก็แต่งตัวไม่เป็นแห้งเลยตอนนั้นผมผอมแห้ง
อ่า อืม แล้วไม่มีสาวมาจีบบ้างเหรอ
โหพี่ระดับนี้
ระดับนี้คือ
ไม่มี
<laughs> มันต้องมีด้วย
ไม่มันอาจจะมีแบบคนแอบชอบบ้างไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงมาจีบมาชอบมันเป็นยังไง
อ่า อ่า
เออแต่พอขึ้นมหาลัยโอเคเราเราป๊อปขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่าในช่วงที่เราเข้ามหาลัยมันเป็นยุคมืดของการแต่งตัว
เป็นยุคมืดของการแต่งตัวแปลว่าอะไรวะ
คือเราอ่ะรู้สึกว่ามัธยมอ่ะ
อ่า
เราแต่งชุดนักเรียนหัวทรงนักเรียนอ่ะหัวทุยอ่ะ
เออโคตรเซ็งอ่ะ
เราไม่รู้ไงว่าต้องแต่งตัวยังไงถึงจะดูดีมันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้นะเขามีแฟชั่นเสื้อกันหนาวนู่นนี่นั่น
อ่า
หรือบางทีผู้ชายสามารถแบบใส่กางเกงให้แบบดูเต๋อขึ้นมาสั้นได้
อ่า
ไอเราเนี่ยผู้ชายขากางเกงนี่แทบจะถึงเข่าอยู่แล้วแล้วสมัยนั้นคือครูเขายังฮิตการทำโทษตัดผมอ่ะ
โดนเหมือนกันโดนไหม
ผมไม่เคยโดนคือสมัยนั้นคือผมเป็นคนที่ไม่รู้จักแฟชั่นใดๆ
คือตัดตามระเบียบเลย
ก็ตัดตามระเบียบเลยไม่เคยโดนไม่เคยอะไรอย่างนี้
อ๋อ พี่อะใช้วิธีแบบหลบเพราะว่าเขาจะตรวจตอนเคารพธงชาติ
อ่าเข้าสาย
<laughs> เราก็ไม่เคารพธงชาติมาโรงเรียนอะแต่เช้านะเคยเล่าให้ฟังว่าพี่มาโรงเรียนคนแรกเลยอะแต่ว่า
อ่า อืมอืม
เลี่ยงไม่เข้าแถว
อ่า
เออไปหลบอยู่แบบเนี่ยบนเพดานมัน
บนเพดาน
<laughs> เออคือหลบที่แบบไม่ให้ไม่ใครเจอหลบในเพดานหลบในตู้อะไรเงี้ย ให้มันพ้น เคารพธงชาติไปก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วเราค่อยออกมาเนียนๆเดินเข้าแถวเข้าห้องอะไรเงี้ยเออ
ช่วง อ่า อ๋ออ่า
แต่มันก็หลบได้อยู่พักนึงอ่ะเพราะว่าสุดท้ายก็อาจารย์ก็จับได้อ่ะไม่เพราะมันมีคนหลบหลายคนไงแล้วเขาก็รู้แล้วแหละว่าแบบไอ้พวกนี้มันหายไปไหนวะมันไม่เคยเจอเลยอ่ะ
เออ เออเออ
วันที่โดนอ่ะก็คือโดนแบบเก้าอี้นั่งตัวเองเลยอาจารย์เดินเข้ามาในห้องเลยเหมือนเล็งพี่มาแต่ไกลแล้วอ่ะมาถึงเอากรรไกรมาจับผมพี่ข้างหน้าตัดปุ๊บ
วบ
ตัดข้างหน้าด้วยนะตัดตรงเนี้ย <laughs> เดินยกขึ้นมาอย่างตัดแม็กเนี้ยโอ้โห
ชับ
ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะแทบต้องโกนนะ
<laughs>
<laughs> เออแล้วมอบ
ซึ่งเรามีภาพอินเสิร์ตไหมไม่มี
<laughs> ไม่ ไม่มีสมัยพี่นะครับโทรศัพท์มือถือยังไม่มีเลย <laughs> จะเอากล้องที่ไหนมาถ่าย
พอเข้ามหาลัยเป็นไงฮะ
ก็โอเคคือพี่อะชีวิตรักไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อะอาจจะเข้ากับผู้หญิงง่ายอะไรอย่างงี้มั้งคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
สุดหล่อ
มันไม่ไม่โหสุดหล่ออย่างเงี้ยนะสุดหล่อ <laughs> เออแต่ก็คือแบบมันก็มีเสียใจมีร้องไห้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออก็มีแฟนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า ผมอ่ะก่อนที่คนจะเห็นลุคนี้เนี่ยคือผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะ
เออ
อย่างที่เราเคยคุยกันอยู่
<laughs>
อี พี หนึ่งมั้งผู้ชายหลายๆคนต้องเคยผ่านยุคไว้ผมยาว
อ่า
ได้ลองไว้ผมยาวมาแล้ว
อ่า
แล้วรู้สึกว่ากูไม่น่าลองเลย
<laughs> มันไม่รอดจริงๆอ่ะแต่ก็ไว้ยาวมากนะ
เออ
เราไว้เป็นปีด้วย แต่เพื่อนมันก็ไว้ไงแต่ก่อนอ่ะพี่ว่าคนมันก็หน้าตาคล้ายๆกันอ่ะคือถ้าคนที่เขาสวยมากๆหรือหล่อมากๆมันก็จะดูเด่นหลุดหลุดโลกไปเลยอ่ะเออแต่คนทั่วไปพี่ว่าก็ดูหน้าตาใกล้เคียงกันอ่ะเออยิ่งถ้าเป็นผู้ชายนะในความรู้สึกพี่นะในสมัยพี่อ่ะ
อ่า เออเออเออ อืม อืม
ดูไม่ต่างกันเลยอ่ะพี่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ดูแบบว่าเราก็หน้าตาพอๆกันอ่ะสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าใครจะมีแฟนได้อ่ะคือมันต้องนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออหรือเปล่าวะหรือว่าพี่ผ่านมานานแล้วจนพี่จำไม่ได้อะแต่พี่รู้สึกว่าสมัยก่อนแบบพวกแบบ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม
beauty privilege อะไรมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
เออ
ในยุคผมอะผู้ชายสำอางไม่มีแล้วผู้ชายที่มองกันเองอ่ะบางทีมองกันก็ไม่รู้ว่าใครหล่อคือเราไม่ได้บอกว่า
อ่าใช่เราดูไม่ออกจริงเว้ย
คือเราไม่ได้บอกว่า <coughs> เราหล่อเท่าเขาแต่เรา
อ่า
มองผู้ชายกันเองแล้วรู้สึกว่าเออมึงก็พอๆกันนี่หว่ามันไม่ระดับแบบซูเปอร์สตาร์ไม่ได้ดูผ่องขึ้นมาก็ดูไม่ออก
อ่า เออแล้วเอาจริงผู้ชายปกติทั่วไปมันก็ไม่ผ่องอยู่แล้วอะถ้าไม่ได้ทำอะไรสมัยนั้นนะนะผู้ชายมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม เออเออเออ
สมัยนั้นมันก็ไม่ได้แบบโซเชียลที่มันให้เห็นว่าแบบว่าคนนี้หล่อหน้าตาดีมาตรฐานสังคมมันต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออมันก็ไม่มีอะไรนะคือพี่รู้สึกว่าถ้าพี่กลับไปเป็นเด็กตอนนี้อ่ะพี่คงลำบากเหมือนกันเรื่องนี้
เออ อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> อยู่ยากเหมือนกันนะเออการจะหาแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เด็กมันน่ารักอะนะ
<laughs> เออแต่โหเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่ายิ่งผู้หญิงนี่คือเขาแต่งหน้าอะไรไปโรงเรียนด้วยนะเห็นใช่ไหม
อืมอืมอืม
เออสมัยพี่ไม่มีเลยนะคือคนไหนสวยคือสวยจริงๆอ่ะคือสวยแบบสวยมันไม่ต้องแต่งอ่ะ <laughs> โอ้โหคือมันโหมันมันต้องสวยขนาดไหนอะคิดดูแล้วกันเออแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนดูโอเคหมดดูดีหมด
อืมอืม อืม อืมอืม เออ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  อ่ามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่ามีแฟนวัยเด็ก
อ่า
มีแฟนวัยเด็กคือผมอะช่วงที่คาบเกี่ยวจากช่วงมัธยมมามหาลัยผมรู้ตัวเองว่าเรามีสเปคที่ชอบคนอายุน้อยกว่าแต่จำได้เลยแฟนคนแรกเลยนะ
อ่า
อายุ ต่างกันประมาณหกปีมั้งปีหนึ่งกับมหนึ่งอะคือถ้า
เฮ้ยในความเป็นจริงเลยเหรอ่ะ
ในความเป็นจริง
มีแฟนมหนึ่งเนี่ย <laughs> มันได้ด้วยเหรอ
ใช่ ว่า คือตอนนั้นมันก็แบบอารมณ์ประมาณว่า ผมอะ
เออ
ไปช่วยงานโรงเรียนรับน้องมหนึ่งเข้าโรงเรียน
อ่า
เอ อคือตอนนั้นเราเริ่มแต่งตัวอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งนะแล้วเราก็แต่งตัวที่โดดเด่นกว่าพี่เลี้ยงมหกพี่เลี้ยงมห้าแต่เราเป็นเด็กปีหนึ่งที่แบบ
อ่า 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 อ่า
แต่งตัวดูดีกว่าไปเป็นจุดสนใจบวกกับว่าไปได้รู้จักน้องคนหนึ่งก็พูดคุยก็ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าได้แป๊บเดียว ไม่นานไม่นานเพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันไม่ได้เจอกันเพราะว่าเขาอยู่โรงเรียนเราอยู่มหาลัยแป๊บเดียววันหลักเดือนก็เลิก
อ่า อืม อ่า แต่พี่ก็สเปคคล้ายๆกันหมายถึงว่าชอบคนเด็กกว่าแค่นั้นแหละไม่เคยคบคนที่อายุเยอะกว่าเลยอะเต็มที่ก็อายุเท่ากันแต่ตอนที่อายุเท่ากันก็คือเราก็เด็กมากอะ
อืม อ่า
สาเหตุพี่ว่าคุณวุฒิพี่อะไม่ได้สูงขนาดนั้นเออคืออายุมันอาจจะเยอะแต่ว่าจิตใจเรามันยังเด็กอยู่
อ่า อ่าอ่า
<laughs> เออก็เลยรู้สึกว่าคบเด็กมันคุยรู้เรื่องกว่า
คุยรู้เรื่อง
<laughs> เออพอรู้สึกไหมว่าผู้หญิงเขาแบบโตกว่าผู้ชายอะถ้าอายุเท่ากันอะจะมีแบบคุณวุฒิเยอะกว่าดูคิดซ้ายคิดขวาดูแบบว่ามี
อืม
logic มีตรรกะมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมคือผมก็ชอบผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่มีความสามารถ
อ่า
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่บ่นแต่เป็นเรื่องจริง
บ่นแต่เป็นเรื่องจริงคือ
คือประมาณว่าบ่นในสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไข
อ่า
อ่าไม่ใช่บ่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออแล้วผมก็ชอบคนที่อายุน้อยกว่าตัวเราเองก็เป็นคนที่มีคุณวุฒิน้อย
<laughs> อ่า
อ่าสามารถปรับตัวกับคนที่มีอายุน้อยได้ก็คุยกันรู้เรื่องนะเขาสนใจอะไรเราเราก็คุยได้เราก็ยังเล่นอยู่และเด็กๆมันมันน่ารักดี
อ่า อ่า เออ มีเพื่อนบางคนนะที่แบบว่ามีแฟนอายุเยอะกว่าหมดเลยอะดูเป็นผู้ใหญ่ดีอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ไม่เก็ตอารมณ์นั้นนะแต่ก็คือรู้ว่ามีอ่ะ
อ่าฮะ
เพื่อนผู้หญิงพี่หลายคนก็มีแฟนเด็กกว่า
อืมอืม
เออกินเด็กนะครับทุกคนอยากกินเด็กหมด <laughs> มีใครอยากกินคนแก่บ้าง
เออ
อืม
ทีนี้ผมถามก่อนปัญหาของคนที่ว่ามีแฟนที่อายุต่างกันน่ะมีอะไรบ้าง
อ่า ถ้าความรู้สึกพี่นะถ้าเป็นผู้ชายที่อายุเยอะกว่า
อืมอืม
ปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมอืม
ในความรู้สึกพี่นะแต่ถ้าอายุเท่ากันอ่ะพี่ว่ามีปัญหามากกว่า
อ่าอ่า อืมอืม
เออถ้าเด็กๆเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่พร้อมที่จะเข้าใจเขาอะคือถ้าจะมีปัญหาก็คือเขาอะไม่เข้าใจพี่ทุกอายุที่เขาเคยเป็นอะ
อ่าอ่า
พี่ผ่านมาแล้วทั้งนั้น
เออ
<laughs> เรื่องว่า
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจช่วงทุกอายุที่เขาเคยเป็นอะไรเงี้ยเออ
อืม แล้วเราใจเย็นด้วย
แล้วเราก็ใจเย็นด้วยเออแต่ว่าถ้ามีปัญหาก็คือเขาอะไม่เข้าใจเรา
อืมอืมเขาจะคิดว่าเราไม่เข้าใจเขา
อืม เอออะไรอย่างนั้นนะ
เออ
<laughs> เออแต่เขาบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเรานะเหมือนแบบพี่บอกว่าพี่เหนื่อยเงี้ยคำว่าเหนื่อยของพี่คือมันเหนื่อยจริงเว้ย
เออ
<laughs> เออคือแบบว่าเราอายุเยอะเราแล้วเราอยากพักผ่อนอ่ะ
อืม
เออเราเหนื่อยเราอยากอยู่เฉยๆอ่ะ
เออเออ
อืมบางทีถ้ามีแฟนอายุน้อยกว่ามากแล้วเขาไม่เข้าเขาไม่เข้าใจอ่ะอันเนี้ยที่รู้สึกได้
คือผมเคยไปเจอบทความหนึ่งพูดถึงว่าเรื่องของการมีแฟนที่อายุต่างกันอ่ะ มันแตกต่างอะไรกันได้บ้างคือหนึ่งเลยแตกต่างกันเรื่องของ
อ่า
culture เออซึ่งถ้าเกิดแบบบางคนมันอยู่ใน culture ที่แตกต่างกันมันคุยกันไม่รู้เรื่องเออความสนใจบางทีเนี่ยเราสนใจเพลงแนวนี้เออหรือบางทีเรายังอยู่ในยุคที่ว่าชอบหยิบจับของเล่นที่เป็นแบบ physical
อ่า
เออแต่ว่าเขาโตมาในยุคที่แบบเล่นเกมแบบว่าแบบ ทัชสกรีนก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า อ่า อ่า
อืมความชอบแตกต่างกัน
อ่า
สองก็คือวุฒิภาวะที่เราคุยกัน
อ่า
คือเราอะเข้าใจเขาที่เขางี่เง่าเป็นแบบนี้และเราก็จะวางตัวเฉย
อืม
วางตัวโอเค
อืม
แต่บางทีเขาจะมองว่าเราไม่เข้าใจเขา
นึกดูแฟนที่ผ่านๆมาของพี่แต่ละคนเขาดูโตกว่ากว่าคนรุ่นเขาอะเราเลยคบกันได้ไงถ้าเกิดสมมติว่าโหเขาเด็กๆแบบดูเด็กไปเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม หลักๆมันมาจากสเปคเราด้วยแหละเราดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาเราจึงเจอคนที่แบบมีวุฒิภาวะเออมีความสามารถถูกปะ
อ่า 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 อ่าอ่า
เออคือบางทีเวลาผมไปอ่านตามโซเชียลอ่ะหรือว่าบางทีเราดูพวกคลิปต่างๆคลิปสั้นก็จะเจอคลิปที่แบบผู้หญิงออกมาร้องไห้ฟูมฟายว่าแบบเอออยากให้เขากลับมาหรือบางทีแบบว่าคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนเก่าที่ผ่านผ่านมาผมไม่เคยเจอ
อ่า อ่า อืม
moment ที่แบบที่เลิกจากเราไปอ่ะมาคิดถึงเราเลยนะ
อ่า อ่า
หรือแบบตามง้อตามจีบคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งอ่ะสามารถที่ว่า
อ๋อ
เลิกแล้วกูใช้ชีวิตของตัวเองได้ไม่มีเราก็อยู่ได้คือ
เราก็เลยไม่มี moment แบบนั้น
ไม่มีเลยไม่มีใครมาอ้อนวอนกูเลย ไปเลย
<laughs> ก็คือเจอสไตล์นั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่พี่พี่เจออย่างนี้ใช่ไหม
เออ
คือถ้าไปไปเลยหรือถ้าเกิดจะมา
ส่วนใหญ่ที่คนที่ไปไม่รอดจะเป็นพี่ไว้
<laughs>
เออ
เจ็บจะตาย
เออตอนเด็กๆอะเวลาจีบสาวจีบไง
โอ้
<laughs> ตอนเด็กๆเลยนะตอนเด็กๆอะพี่ก็แบบว่าเอาจริงๆ ทุกวันนี้นะ รู้สึกว่าจีบใครไม่เป็นอะ
เออเออ
ทั้งๆที่แบบก็เคยมีแฟนมาจำนวนหนึ่งใช่ไหมตอนที่พี่เป็นเด็กพี่ยังรู้สึกว่าตัวเองแพรวๆกว่านี้อะ
อ่า
รู้สึกว่าจีบเป็นกว่านี้อะทุกวันนี้แบบไม่ทำไม่เป็นเลยอะทำไม่เป็นเลยถึงได้แบบว่าพยายามแบบว่ายุให้แบบผู้หญิงมาจีบผู้ชายบ้างอะไรเงี้ย <laughs> พี่ว่าผู้ชายหลายคนนะทำไม่เป็นคนที่มันอยู่แบบยุคเปลี่ยนผ่านแบบเราเงี้ยทำให้เป็นจริงๆที่เขาเขาแบบใช้วิธีการแบบส่ง
อ่าอ่า อ่าอ่า
message คุยกันอะไรเงี้ยแล้วจีบกันผ่าน message อะ
อืมอืม ไม่เสร็จ
เฮียทำไม่ได้เว้ย
พี่เริ่มจีบคนเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่เอาเป็นระดับการเรียนก็ได้ระดับการศึกษา
อืม คือมีแฟนครั้งแรกอะมสาม
ว้าว
แต่พี่ว่าพี่ไม่ได้จีบเขาอะแล้วตอนมปลายก็คิดว่าไม่ได้เป็นคนจีบเขาด้วย
อืมอืม
ก็คือเอาง่ายๆว่าจริงๆรู้สึกว่าจีบเป็นอะน่าจะเป็นมปลายแหละแต่ว่าไม่เคยได้นะไอ้ที่ได้มานี่คือเหมือนว่าเขามาจีบซะมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อ่าเริ่มต้นว่ารู้สึกว่านี่คือการจีบเราพยายามจีบคนคนหนึ่งตอนไหน
เอาติดหรือไม่ติด
เอาไม่ติดด้วยเอาไม่ติดด้วย
อ่ะถ้าไม่ติดก็มปลายเลย
เออ
<laughs> มปลายอะเคยลองจีบแล้วก็ไม่ติด เออเคยลองแต่ว่าต้องลองตัวต่อตัวนะ
อืมอืม อ่าอ่า
สมัยนั้นพี่มันก็มีวิธีเดียวคือตัวต่อตัว
อืมอืม
เออหาอะไรเคลี้ยง
หันมามองสิ
เออสนใจฉันหน่อยอะไรหากระดาษเลยเคลี้ยง
คุยเอง
<laughs> คือแค่พยายามทำตัวแปลกๆให้เขาสนใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ซึ่งมันแบบอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง
คือผมรู้สึกว่าสมัยเด็กอ่ะเราจะติดการจีบผู้หญิงด้วยการแกล้ง
เออ
ใช่ไหม
อ่า อ่า
การแกล้งหรืออะไรสักอย่างเพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกว่าสนใจกูคนคนนี้มันเป็นอะไรแล้วเราอ่ะแสดงออกไม่ถูกว่าจะทำไงให้ผู้หญิงคนนี้สนใจเราเข้าไปจีบมันก็ดูหวานเกินกลัวว่าผู้หญิงก็จะรู้ว่าเราชอบถูกไหมพยายามแอบมองบ่อยๆพอเขามองก็
อืม อืม อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้
เออ
ปรึกษาเพื่อนพอปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็เอาไปล้อตะโกนกันทั้งห้อง
อ่า <laughs> เออแล้วก็เรื่องไง
แตกเลย
เลยเรียบร้อยครับความแตก
<laughs> เออ
<laughs> แล้วก็แบบว่าเจ๊งทุกครั้ง
อืม
ทุกครั้งที่เพื่อนรู้ไม่เคยรอดเลย <laughs> ตามประสบการณ์นะเออ
เออเออ ผมขอย้อนไปหน่อย
เออ
ย้อนไปช่วงประถมจริงๆแล้วช่วงสมัยประถมมันเป็นช่วงที่เราจะเริ่มแบบมีคนที่เริ่มล้อกันแล้วว่าไอ้นี่ชอบคนนี้ไอ้นั่นชอบคนนั้นแล้วก็ผมที่เริ่มจะจีบใครสักคนเป็นเนี่ย
เออ
เริ่มจีบนะตอนมต้น
อ่า
เริ่มจีบเริ่มจีบคือผมว่าจำความไม่ได้แล้วว่าไปได้เบอร์คนคนหนึ่งคนนี้ได้ยังไงหรือว่าไปได้ connection ยังไงแต่จำได้ว่า
อ่า
อาศัยว่าฝากถามเพื่อนให้เพื่อนไปคุยให้ติดต่อให้อะไรเงี้ย
อืม ใช้เพื่อนเป็นสื่อกลางเนี่ยเหรอ
ใช้เพื่อนเป็นสื่อกลางอะไรเงี้ยก็ไม่เคยจีบใครติด
เออ
หรือบางทีตอนนั้นเราก็ใช้วิธีแบบให้ขนมฝากขนมให้พับนกส่งให้อะไรเงี้ยฝากคนนั้นไปส่งให้ไม่เคยที่จะต้องเป็นตัวต่อตัวเลย
ทำไม่เป็นเหมือนกันวะ <laughs> สุดยอดว่ะทำได้ยังไงวะ ของขวัญทำมือนะ
ใช่ แต่ว่าที่มาจริงๆจังๆคือช่วงช่วงมปลายเข้าใจว่าเข้าใจเองว่าน่าจะมีคนมาชอบเราบ้างแล้วเราก็เริ่มมี
เออ อ่า
connection เป็นผู้หญิงที่น่ารักหลายๆคนคุยทุกคนเลย ตอนนั้นกำลังหลงไง
กำลังหลงมาถึงหลงอะไร
หลงตัวเอง
เออ
ว่าแบบมีคนคุยกับเราเยอะ
อ่า
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวเองเราหน้าตาดีไหมตอนนั้นไม่รู้แต่รู้ว่าโอเคเรา
อ่า
friendly พอ friendly เสร็จปั๊บก็คุยกับคนอื่นไปทั่วรู้ว่าคนไหนหน้าตาดีก็คุยหมดตอนนั้นคือผมจำได้ว่าผมทำกิจกรรมเป็นพี่เลี้ยง
อ่า อ่า
รับเด็กเข้ามาใหม่สมมติผมอยู่ม ห้า ก็จะมีพวกเด็กมต้นเข้ามาโรงเรียน
อ่า อืม
อ่ามีการรับน้องแบบน่ารักน่ารักเราก็เป็นพี่เลี้ยง
อ่า อ่า
ประจำกลุ่มบ้างเราชอบทำสันทนาการออกไปเต้นนู่นนี่นั่นคนก็รู้จักเราเยอะเราก็ใช้ความที่ว่าเราเราเป็นที่รู้จัก
อ่า
คุยกับคนนู้นคนนี้วิธีการคุยของเราก็ออกแนวแบบให้คำปรึกษาส่วนใหญ่เวลาผมจะจีบใครผมมักจะชอบพูดถึงเรื่องตัวเองก่อนให้เขารู้สึกว่าเออมันน่าเห็นใจตอนนั้นอยากฟังหรือเปล่าเขาอยากฟังหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า อ่า อ่า
เออแล้วก็ถามในมุมเขานู่นนั่นก็คุยได้เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ <laughs> จบตรงนั้นนะครับมันเป็นจบที่ตรง
จบตรงนั้นเลยนะ
<laughs> เออ
แล้วก็แบบชอบซื้อของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอ่าปากกายางลบเดี๋ยวบางทีแบบซื้อของกินเล็กๆน้อยๆมาฝากเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อของพี่อารมณ์นั้นมันจะมีตอนมหาลัยอะมัธยมพี่เหมือนไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมั้งทำไมรู้สึกว่าโรงเรียนพี่มันไม่มีหรือมันมีแล้วพี่ไม่ทำวะ
อืม อ่าฮะ
เออรู้สึกว่าตอนมัธยมไม่เห็นมีกิจกรรมอะไรเลยอะ <laughs> คือจะจีบกันได้นี่คือแบบก็คือแบบว่าต้องในห้องเรียนอะหรือก็ไม่ว่าเวลาพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราต้องเข้าไปเลยอะเข้าแบบเข้าจริงๆอะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืมอืม อืมอืม เข้าหาไปเลย
<laughs> เข้าหาแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้ไงมัธยมนี่คือพี่ก็ไม่รอดเออได้แฟนมาก็คือเหมือนเขาชอบเราอยู่แล้วอะ
อ่าฮะ อืมอืม อืมอืม
เออมันก็เลยแบบง่ายหน่อยอะไร
ผมอยากรู้เลยว่าความรักในวัยเรียนอะคือผมอะเคยเห็นนะเพื่อนที่ว่าเอ้ยเวลาเขาเป็นแฟนกันในวัยเรียนเนาะเขาเจอกันแบบแค่ตอนเที่ยงพักกลางวันไปกินข้าวด้วยกันใช้เวลาช่วงกลางวันในการแบบอ่าซบไหล่กันนู่นนี่นั่นพูดคุย
อ่า อ่า
เสร็จปั๊บตอนเย็นก็ก็อาจจะเจอกันอีกแป๊บหนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ
อ่า อ่า
พอถึงบ้านก็อาจจะมีโทรหากันคุยกันบ้างสมัยนั้นน่ะเราติดวิธีการจีบคนด้วยการโทรหาทุกวันพี่จำได้ไหม
ใช่ใช่ <laughs> อ่า
โทรหาทุกวัน มันมีทริคว่าแบบถ้าไม่โทรหาทุกวันเดี๋ยวจีบไม่ติด
มันตรงกันข้ามกันเดี๋ยวนี้เลยวะ
เออเดี๋ยวนี้ก็คือแชทเอา
ไม่ชัดเอาแล้วคือแบบว่าต้องปล่อยทิ้งด้วย
เออปล่อยทิ้งให้เขารู้สึกคิดถึง
ปล่อยทิ้ง <laughs> เออแต่ก่อนคือแบบว่าต้องทำทุกวันต้องทำอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ย
เออเออ เออ อืมแล้วสมัยนั้นพี่เรื่องเวลามีแฟนในวัยเรียนพี่ทำไงอยู่อยู่ด้วยกันยังไง
อยู่ด้วยกันยังไงเหรอส่วนใหญ่จะมีเวลาให้กันตอนเย็นๆน่ะ
อืมอืม
พี่จะคือไปส่งเขาที่บ้าน
อืมอืม
เออใช้วิธีแบบนั้นน่ะ
อืม
คือตอนที่ยังไม่ได้ขับรถก็คือก็คือนั่งรถเมล์ไปส่งเลย <laughs> ไปส่งที่บ้านแล้วก็ค่อยนั่งรถเมล์กลับบ้านตัวเองเลย
ว้าว โอ้โหเออเออ
<laughs> เออแต่พอขับรถก็คือขับรถไปส่ง
อ่าอ่าอ่า
เออก็แบบนั้นนะก็คือรู้สึกว่าเวลาส่วนใหญ่ที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆก็คือตอนหลังเลิกเรียนอะ
อ่า
หลังเลิกเรียนกับเสาร์อาทิตย์
อืมอืมอืม
เออแล้วก็แบบโทรคุยกันอะไรเงี้ย
อืม
เออมันจะเป็นสไตล์แบบนั้นไม่รู้คนอื่นเขาเป็นยังไงพี่เห็นเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็แบบว่ายิ่งมหาลัยอ่ะเขาก็อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมเออแต่พี่ไม่ไม่มีอะไม่เคยมีอารมณ์แบบนั้น
อืมอืม อืม
เออไม่เคยอยู่กับแฟน
ตั้งจนถึงตอนนี้
เออ
ไม่เคยมี moment พักอาศัยอยู่ร่วมกับแฟน
เออไม่เคยเลยโตมาก็ไม่เคยเลย
ยังยัง อยู่คนเดียวมาโดยตลอดอืมอืม
ยิ่งโตมาใช่ไหมโผก็อยู่ด้วยกันแทบตลอดอะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนบ้านใครบ้านมันเออ
อ่า ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์พี่จะอยู่ได้นานไหม
<laughs> ไม่ค่อยเปลี่ยนรัวๆมากแต่ก่อน
อ่า เอ้ยผมอยากรู้จริงๆรักในวัยเรียนน่ะปัญหาที่เขาเลิกกันเพราะอะไร
เออ ปัญหาที่เลิกกัน
ที่ไปกันไม่ได้อะ
สำหรับพี่อะนะพี่ว่าจริงๆกับอ้างนู่นอ้างนี่อะทะเลาะกันนู่นนั่นนี่อะแต่จริงๆคือมันเบื่อแล้วอะยิ่งสมัยเรียนใช่ไหมพอมีน้องปีหนึ่งเข้ามาใหม่ๆมันก็รู้สึกว่าน้องน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยคือใจมันกิเลสอะ
เล็กๆน้อยๆอืมอืม อ่าอ่า
มันอยากจะแบบว่าเอ้ยไปจีบน้องคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็เลิก
อืม
แต่เราจะไม่ใช่แบบคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลิกกับคนเก่าก่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า แต่เราก็มักจะพูดว่าเอ้ยเรารู้สึกไม่ใช่อะไรอย่างงี้
อ่า
รู้สึกไม่มีเวลา
อ่า
อยากจะตั้งใจเรียน
<laughs> อยากจะตั้งใจเรียนถุย
<laughs> เคยอ้างไหม
<laughs> จำไม่ได้แล้วว่าแต่ไม่ไม่น่าจะเคยนะส่วนใหญ่มันก็คือทะเลาะกันอะทะเลาะกันแล้วแบบเออพอแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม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 
เออแต่จริงๆก็คือเราแบบอยากจะมาหาคนใหม่แล้วอะเออ <laughs> ไม่ค่อยโอเคนะครับตอนนั้นถ้ายังเป็นอยู่แบบนั้นตอนนี้นี่คือคงแบบว่าไม่มีใครอะเคยแบบว่าคือมันเป็นมุกของพี่อะ
<laughs> อ่า
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเล่นมุกด้วยนะ
อ่า
แล้วมันก็เหมือนจะได้ผลเอาดอกไม้มาให้เขาเออแล้วบอกว่าขโมยมาจากงานศพ
เราบอกตรงเลยเหรอว่ามาจากงานศพ
ไม่ไม่เราพูดเล่นทำหน้าจริงจังไงไปงานศพมาเอาดอกไม้มา เอออะไรอย่างนั้นอะเออไม่รู้แต่เขาก็ขำนะ
เอา
เออสมัยนั้นนะครับถ้าเป็นคนอื่นคงโดนด่าไปแล้ว
เออ <laughs> สมัยนั้นเรายังเล่นมุกเสี่ยวๆคำพูดกันอยู่ไหม <coughs> I I I love you เคยไหมเคยผมว่าต้องเคย
เออ เออถามว่าแบบเจ็บไหมอะไรเงี้ย
เออ
ตกมาจากสวรรค์เจ็บไหมอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเล่นมุกอีก
แล้วจีบกันติดไหมด้วยมุกนี้
มันก็ติดนะคือพี่อ่ะเวลาเล่นจะเล่นส่วนตัวมุกอะไรพวกเนี้ยจะเล่นโดยที่แบบไม่มีคนอื่นอยู่ภายนอกอ่ะ
อ่า อ่า
เออเราจะเล่นกันขำๆ
อืมอืมอืม
ขำๆกับเขาคนเดียวใช่ไหม
อืมอืม
แต่พออยู่กับคนหลายๆคนอ่ะเราจะแอบเอามุกนั้นขึ้นมาแบบมันจะเป็นคำคำหนึ่งที่แบบรู้กันแค่สองคนอ่ะ
อ่า
อ่าถ้าเกิดสมมติพี่พูดมาแล้วเขามองแล้วเขารู้ว่าพี่พูดอะไรคือความหมายมันไม่ได้ตรงกับที่สิ่งที่แบบคนอื่นได้ยินอ่ะ
อ่าเข้าใจรู้กันแค่สองคน
อ่ารู้สึกว่าเออเนี่ยจีบกันแล้ว
อ่า
อ่าเหมือนอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าแบบเจ็บไหมอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยตกมาจากสวรรค์เจ็บไหมอะไรเงี้ยเป็นนางฟ้าอะไรเงี้ยเออแล้วอยู่กันหลายๆคนอ่ะก็อยู่พี่ก็แบบไม่ได้มีอะไรขึ้นนะพี่ก็บอกพี่ก็ถามมาเล่นๆเจ็บปะ
อ่า อ๋อ
อ่าอะไรเงี้ยเจ็บปะแล้วเราจะรู้กันแค่สองคนไงว่าเจ็บไหมเออ
อ่าอ่า ว่ามุกนี้เราเคยเล่นอ่าอ่า
อะไรแบบนั้นมันก็จะดูน่ารักหน่อย
อืม ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้เขายังเล่นอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
สิ่งหนึ่งที่อันนี้อิจฉานะอันนี้คือพี่คิดเอาเองตลอดมาว่าการเต้นเว้ยแม่งทำให้แบบว่าจีบกันได้หรือเปล่า
เต้นหมายถึงเต้นยังไง
อันนี้พี่อันนี้พี่คิดไปเองหรือเปล่าการเต้นอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเป็นหนทางสู่ความโรแมนติกอ่ะแต่พี่ทำไม่เป็นนะพี่เต้นไม่เป็นด้วย
เต้นยังไง อ่า
คืออิจฉาคนที่เต้นเป็นมากๆอ่ะ
ผม
เต้นเป็นไหมถามกันเออแน
เต้นเป็น อันแน่
อ่ะโช่ว์ step หน่อยดิครับ
ไม่ได้ ช่วงปีหนึ่งปีสองอ่ะผมเปิดตัวด้วยการที่ว่าผมเต้น
อ่า อ่า
ผมเต้นสไตล์ popping หรือไอ้ที่เขาเป็นเป็น robot อ่ะ
อะไรไอเชดโดโอ้โห
อ่าเต้นเต้นแต่ผมไม่ใช่เต้น cover
เออ อ่า
ไม่ใช่เต้นไม่ใช่สายเต้น cover แล้วจำได้ว่าตอนนั้นผมเปิดตัวว่าผมมีความสามารถตรงนี้
อ่า
มันก็ทำให้ผมไต่เต้าตัวเองไปจนเกือบได้เป็นเดือนสาขาอ่า
อ่า อ่า อันนั้นนะโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ไม่รู้นะครับว่านี่เราอยู่กับขาแดน
เออเออเออ
เออเออนั่นแหละอิจฉาคนเต้นเป็นมากรู้สึกว่าการเต้นมันทำให้เข้าถึงใจคนได้อะ
ใช่
ใช่ไหมเออ
ความเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือร้องร้องเพลงด้วย
อ่า
กีฬาด้วย
อ่า
เออ
อ๋อถ้าไม่งั้นนะของพี่มันคงจะเป็นเรื่องดนตรีนี่แหละเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อา
<laughs> ต่อนเด็กๆอ่ะอาจจะได้เพราะแบบนั้น
อืมเป็น
เออแต่อิจฉาคนที่มันเต้นได้มากเลย
อ่าผมผมเต้นได้คือผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะคือมีคนมาชอบก็เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าแม่ยกคือแบบรุ่นพี่ปีสองปีสามเป็นต้นไปอ่ะมาสมัครตัวมาเป็นเขาเรียกว่าพี่
อ่า อ่า อ่า
support พี่ support มันคือปกติคนเราจะมีเขาเรียกว่าพี่รหัส
อ่าอ่า
อ่าที่เอาขนมมาแจกให้ถึงวันสำคัญจะเอาขนมมาแจกให้แต่ว่าคำว่าพี่
อ่า
support เออแล้วพี่เอ็นดูเนี่ยคือเราประมาณว่าฉันขอสมัครตัวเป็นพี่เอ็นดูเพื่อเอาของขนมอะไรมาให้ในวันสำคัญด้วย
อ่า อ่า
ผมจำได้ว่าผมมีหกคนน่ะ
อ่าโอ้โหเพราะว่าเต้นเนี่ยเหรอ
เต้น
<laughs> โอ้โหต้องอยากเห็นเลยวัน
เออ แต่ว่าตอนตอนนั้นสมัยนั้นผมขาวขาวตี๋เริ่มแต่งตัวได้ช่วงปีหนึ่งใหม่ๆไงจังหวะที่ขึ้นจากปีหนึ่งไปเป็นปีสองอ่ะแต่งตัวทุเรศเลย
อ่า เอาทำไมอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันเอาเนคไทออกได้อ่ะเออแล้วก็ใส่เกงยีนไปมหาลัยได้ไปเป็นสายเซอร์
อ่า เอาไปเป็นสายเซอร์ <laughs> มหาลัยพี่มันแต่งตัวแปลกๆไม่ค่อยได้อะ
เออไม่ได้เรื่อง อ่า
เป็นมหาลัยที่แบบว่ายูนิฟอร์มต้องยูนิฟอร์มแต่ทำสีผมได้นะแต่อย่างอื่นไม่ได้เลยกางเกงเสื้อก็คือต้องเป็นแบบน่าจะเหมือนกันหมดอะต่างกันนิดนึงก็ไม่ได้มั้งรู้สึกตอนนั้นนะ
อืม อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
จำได้ว่าตอนนั้นที่ผมเต้นเกิดจากครูพักรักจำเอาแล้วก็บางทีก็ดู
อ่า
YouTube เอาคือเรารู้สึกว่าตอนนั้นสนิทกับร่างกายตัวเอง
อ่า
คือสนิทกับร่างกายตัวเองมันคือแบบว่าขยับร่างกายได้แบบโดยโดยที่แยกส่วนอย่างชัดเจนและอย่างถูกต้อง
อ่า
เงี้ยแบบการไหลลื่นอันนั้นแน
อันนั้นนั่น ไอ้เหี้ยโอ้โหวิชาว่ะ
่ เป็นสิบปีแล้วครับเป็นสิบปีแล้ว
ตอนนี้ให้เต้นยังเต้นได้อยู่ไหม
ผมเต้นสามช่าได้เต้นหมอลำได้
ตอนสามชาติคืออะไรวะ
<laughs> เต้นหมอลำได้
เออ โอ้โหอิจฉาว่ะอิจฉาคนเต้นได้มากเลยอ่ะอยากเต้นเป็นมากๆ <laughs> ใครมาสอนพี่เต้นหน่อย
เดี๋ยวนี้นะคือผมรู้สึกว่าการเต้นก็ยังใช้ได้อยู่อย่างผมเวลาผมไปเข้าตามสถานบันเทิงร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมเป็นคนที่เต้นได้อย่างโดดเด่นมากไม่ใช่เต้นหล่อนะเต้นฮา
เต้นนะ
เออผมมีท่าเต้นที่หลากหลายมาก
เออ ล่ะ
แล้วเวลาผมเต้นเนี่ย
อ่า
คนจะชอบแบบยกกล้องมาถ่าย ประ
อย่างนั้นเลยเหรอวะ
ประหลาดจริงๆใครที่ดูคลิปนี้เคยถ่ายคลิปผมเนี่ยนะส่งมาให้ดูได้เลย
เออ <laughs> ส่งมาเป็น insert ได้เลยจะเป็น insert ทันไปแล้ว เออเออว่ะเอ้ยเหี้ยเจ๋งว่ะ
เออ เออพื้นที่ในการเต้นผมอาจจะต้องแบบรัศมีหน้าหนึ่งเมตรหลังหนึ่งเมตร
<laughs> เออขอขอขอที่หน่อยขอที่หน่อย
ไม่ได้ เพราะว่าดูแขนก็ยาวแล้ว
เออ
เออ
อืม
เห็นเห็นท่าทางอย่างนี้ที่ดูเรียบร้อยจริงๆเต้นฮา
อ่า อ๋อโอ้ยเจ๋งว่ะ
เออ
<laughs> พี่เนี่ยอืมไปร้านพวกนี้ไม่น่ารอดเต้นไม่เป็น
อืม
คือพยายามดึกดึกตามจังหวะได้อะไรนิดนิดหน่อยได้อย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โห
เออ
dance move นี่ไม่มีเลยอะ
แต่ส่วนใหญ่ผมจะมีเสน่ห์กับเพศเดียวกัน
<laughs> ทำไมแต่เขาชอบล่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเขาชอบเขาชอบ
เออคงชอบสไตล์นี้
เขากำลัง recruit อยู่ หาคนเข้าพักอยู่เออเขาชอบแล้วไม่ชอบ
เออเออ โอ้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเราชัดเจนว่าเราชอบ ผู้หญิงอืม
รู้ไหมว่าสถิติอะความสัมพันธ์ชายชายเขาบอกยั่งยืนสุดเลยนะ ตามสถิติอะ
อืม เอาผมชอบความเสี่ยง <laughs> ไม่เป็นไร
เออไม่ชอบ ไม่ชอบความยั่งยืนเหรอ
ไม่ชอบความยั่งยืน
เพื่อนพี่มันเคยถามผมไม่เคยลองรู้ได้ไงไม่ชอบ ตอบว่าไง
ทำไมต้องลองอ่ะก็ความรู้สึกแรกมันไม่ชอบอ่ะ
เออตอบว่าไง อ๋อโอเค
เอาโอเคแต่ว่าเราไม่ได้เหยียดแต่แค่ว่า
เออไม่ได้เหยียดแต่ว่าเรา
เราชัดเจนว่าเราชอบแบบนี้
เออ ใช่สเปคเราเป็นแบบนี้ครับเราเราหญิงชายนะ
อ่า เออ
เออเดิมเดิม
เดิม <laughs> เราชอบของเดิมจากโรงงานนี่เหรอ
เดิมเดิมๆนะ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะความสัมพันธ์ที่แบบไม่รอดที่สุดอ่ะก็คือหญิงหญิง อันนี้พี่ไม่รู้นะเออเขาบอกว่าตามสถิติแล้วอ่ะเออคู่ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
รอดน้อยสุด
อืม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 
รองลงมาก็คือคู่หญิงชาย
อืม
ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนสุดก็คือคู่ชายชาย
คือผมมักจะได้คุยกับผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทอมหรือว่าครั้งหนึ่งเคยได้ลองจีบกับผู้หญิงอย่างแขกรับเชิญก่อนหน้านี้ก็เป็นเอ๋ย
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ชอบผู้หญิงอยู่แล้ว
อ่า
จากการที่ว่าลองเปิดใจ
อ่าลองเปิดใจมันน่าจะอาจจะดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลอง ลองชอบดู เออหรือบางทีอดีตอาจจะแย่จากผู้ชายมา
อ่า
ลองเปิดใจลองชอบแบบหญิงๆดู
นี่ไงผู้หญิงเขายังลองเปิดใจเลย
เออ
เออ
แต่เราไม่ไม่ได้
พูดแบบโยโยนะเหมือนพี่ทำได้พี่ทำไม่ได้
พี่ลองไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอา
เออ
เออเออ
คือสเปคเราชัดเจนคือผมรู้สึกว่า
อ๋อพอผู้หญิงลองเปิดใจแต่สุดท้ายมันไม่ได้มันก็เลยไม่รอดใช่ไหม
มันเกิดจากการลองแต่ผมไม่รู้นะคือบางทีถ้าเกิดผู้หญิงคิดยังไงก็ลองลองมาคอมเมนต์ดูแล้วกัน
อ่า นั่นแหละแต่เขาบอกว่าตามสถิติแล้วมันรอดยากสุดเลย
โรงเรียนเก่าที่ผมเคยอยู่นะเป็นโรงเรียนที่เคยเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
อืม อ่า
อ่าแล้วเขาเพิ่งจะเป็นสหะ
ฮะ อ๋อเหมือนเขามาเปลี่ยนที่หลังเป็นจากโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยแล้วก็มาปรับให้มันเป็นโรงเรียนสหะ
ใช่ ใช่ทั้งห้องเนี่ยนะมีนักเรียนประมาณสักสามสิบห้าคนสามสิบหกคนมีผู้ชายเจ็ดแปดคน
อ่า อ่า ตรงข้ามกับพี่เลย
เออเออเออ
<laughs> เออ
ดี
ดีใช่ไหม
ดีมาก
<laughs> พี่อยากอยู่โรงเรียนแบบนั้นมากเลยอะพี่นี่คือโรงเรียนมันเป็นสหะอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออแล้วเราดันอยู่สายวิทย์ไง
อืม
พอสายวิทย์อ่ะผู้หญิงจะน้อยอยู่แล้ว
อ่า
เออก็คือแบบห้องหนึ่งผู้หญิงสิบกว่าคนผู้ชายสามสิบเลย
อืม แย่งกันละ
<laughs> ไม่ชอบเลยอะ
ก็เลยไปชอบโรงเรียนอื่นแทน
ไส้กรอกเต็มไปหมดเลยไม่ชอบ
โอ้ย
เออ <laughs> อยู่ไม่ได้อ่ะแล้วตอนนั้นคือแบบว่าพ่อจะให้เข้าเตรียมทหารโอ้โห้
โอ โห
ฝันไปเถอะพ่อ <laughs> ไปทำข้อสอบคือกามั่วแม่งหมดอะ <laughs> ไม่เอาครับไม่อยากเข้าขนาดอยู่สหแบบผู้หญิงน้อยๆยังรู้สึกอยู่ยากเลยอะถ้าไปอยู่ชายล้วนกูตายแน่นอนอะ
เออ
เออ ด้วยความที่เราเด็กมากอะไม่เข้าใจว่ามันจะเสียเข้าไปได้ยังไงเว้ยเพราะว่าของเรามันนิ่ม เห็นที่บ้านอะดูดฝุ่นแล้วถุงเท้ามันก็วุดเข้าไปก็คิดว่าของผู้หญิงอะเป็นแบบนั้นเออ
อ่ะ ดูดได้
<laughs> เล่นวะล่ะคือไปสอนเพื่อนด้วยว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะ
เก่งมาก